เที่ยวชมตลาดโบราณบางพลีกันแล้ว ก็ต้องมาทำบุญไหว้พระกันต่อที่วัดบางพลีใหญ่ใน หรือวัดหลวงพ่อโต ซึ่งอยู่ติดกับตลาดโบราณบางพลีนั่นเองครับ เราไปนมัสการท่านเจ้าอาวาสและเจ้าคณะจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมสำรวจอารยสถาปัตย์วัดหลวงพ่อโต บางพลีกันด้วยครับ
หลังจากโควิดที่เงียบไปประมาณ 2-3 ปี ตอนนี้ก็เริ่มจะปกติแล้วก็มีประชาชนญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่อนข้างที่จะมาเยอะแต่ก็ยังไม่เยอะเหมือนแต่ก่อนโควิด ลักษณะของแต่ละบุคคลที่จะมาบนบานศาลกล่าวหรือมาขอพรหลวงพ่อโตหลายๆอย่างบางคนที่มีเรื่องมีราวมีปัญหาบอกอย่าให้มีเรื่องมีราวขอให้เรื่องร้ายกลับกลายเป็นดีเนี่ยมาบอกหลวงพ่อโตนี่มันหยุดปึกทันทีเลย มันแปลกไอ้ของที่ไม่เห็นตัวนี่นะ เราก็อาศัยบารมีคุณ บารมีหลวงพ่อโตบารมีคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่ญาติโยมหลั่งไหลมาปัดเป่าให้เรื่องสิ่งร้ายๆให้กลายเป็นสิ่งดีให้มีความเจริญก็ ก้าวหน้าสุขภาพแข็งแรงค้าขายร่ำรวยอยู่เย็นเป็นสุขลักษณะนี้เยอะมาก ก็คิดไว้เหมือนกันวันข้างหน้ายังไงก็ถ้ามันมีคนพิการมากขึ้นยังไงก็ต้องทำให้เพื่อคนพิการเข้าไปได้กราบขอพรและนมัสการหลวงพ่อโตได้
ท่านพระเดชพระคุณเจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่ใน ท่านก็พาเรามาชมพระอุโบสถหลังเก่า ซึ่งสมัยโบราณนี่ก็ยังมีต้นพิทูลยักษ์เลยนะ
ครับ
ต้นใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงนี้เลย
ครับ
จนกระทั่งหลวงพ่อเผือกหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วก็ได้มาขอเข้ามา ก็ตัดต้นพิกุลออกแล้วแกะสลักเป็นผู้ประสังกจายที่เห็นในปัจจุบันนี่นะครับ
ครับครับครับ
โอ้โหนี่องค์จริงท่านนี่ให้ญาติโยมขึ้นไปแปะทองถึงองค์ท่านเลยเหรอครับ
ครับหน้าตัก3 ศอก 1 คืบเป็นสำริดทั้งองค์เลย
เป็นพระสมัยไหนหลวงพ่อโตเนี่ยครับ
สุโขทัยครับ
เป็นพุทธศิลป์สมัยศิลปะสุโขทัยเลยนะครับ
ฮะ
ซึ่งเป็นยุคเดียวกับหลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตร
สายมิตร
ซึ่งทางพุทธศิลป์นี่ก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นช่างชุดเดียวกัน
ครับ ครับพระ
ก็ต้องเป็นช่างหลวงนั่นแหละใช่ไหมครับหลวงพ่อ
ครับครับครับ
ห้องสุขาไฮเทคสูตรต้นตำรับที่วัดบางพลีใหญ่ในโอ้ทำไมตอนนั้นถึงคิดทำห้องน้ำฮารุฮาราขนาดนี้เลยหลวงพ่อครับ
ไปห้องสุขาตามวัดก็ดีตามปั๊มน้ำมันดีมันไม่ค่อย สะดวกพอเราขึ้นมาดำรงตำแหน่งเจ้าวาดก็คิดสร้างทำห้องน้ำไฮเทคขึ้นมาโดยไปเห็นที่ต่างประเทศบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งสหรัฐอเมริกามีแนวคิดมาพอกลับมาจากอเมริกาก็เปลี่ยนหมดเลย ทุกอย่างเป็นอัตโนมัติหมด
นี่แหละครับ วัดหลวงพ่อโต วัดบางพลีใหญ่ใน และตลาดโบราณบางพลี จังหวัดสมุทรปราการกำลังเตรียมการปรับปรุงและพัฒนา ให้มีอารยสถาปัตย์เพื่อการเข้าถึงได้ของคนทั้งมวลครับ